สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับโอ้โหมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จากฝั่งหมอลำเจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับที่มีฉายาว่าหมอลำปากแซบนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เวลาที่ เอฟ ซี ชาวเน็ตนี่คอมเมนต์อะไรเข้าไปแล้วไม่ถูกใจเธอนะครับเธอก็จะสวนกลับทันทีเลยนะครับเป็นลีลาที่ร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโดยเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดได้โพสต์ข้อความว่าแรงมากแม่ฮ่าฮ่าฮ่าพอพอหนึ่งขีดศูนย์ชาวเน็ตนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านและก็ได้แชร์โพสต์ของชาวเน็ต โดยมีข้อความว่าเด็ก มันฉลาดนะรู้ว่าจะหลอกคนแก่ยังไง ที่รวยมาแบบทันตาก็เพราะผัวเก่าที่มีวันนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และก็มีข้อความตอบกลับจากหมอลำว่า ไปสืบประวัติกูดีๆก่อนพิมพ์ และก็ให้รูปสัญลักษณ์ตีนนะครับนี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนี่ตาลุกเลยทีเดียวนะครับ กับความร้อนแรงของเธอนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านถึงขั้นให้ตีนมาเลยนะครับเพราะเธอ รับความจริงไม่ได้นะครับถึงขั้นท้าให้ชาวเน็ตนี่ไปสืบดูประวัติของเธอดีๆก่อนแล้วค่อยพิมพ์นะครับแต่ว่าชาวเน็ตต่างๆนี่เขากลับเห็นต่างนะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโดยคอมเมนต์แรกบอกว่าปากหรือนั่นเฮ้อนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแรงระดับสิบนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบอกเคยพบบอกเคยพ้อฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสืบมาแล้วเมื่อก่อนเห็นแต่บ้านส้มกับเบนซ์เก่าๆหนึ่งคันฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอุ๊ยอันนี้จริงนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพอเขาพูดความจริงก็สวนกลับด้วยถ้อยคำชั้นต่ำตลอดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าผัวน่าจะเป็นคนเล่นเฟซเมียนะโพสต์รูปคู่ช่ำๆคำพูดนี้เด็กกระโปงน่าจะเป็นคนพิมพ์หน้าเฟซเปิดมีแต่รูปคู่ส่งตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคิดเหมือนกันเลยค่ะพอพอนางสวนกลับ ก็จริงแต่ใดๆนางบ่แรงขนาดนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเด็ดหอไง เด็กต่ำๆเลยไม่รู้ดีรู้ชั่วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก่อนหน้านั้นนางแอปค่ะตอนนี้คือนางไม่แคร์ใครแล้วนอกจากปลิงไม่มีใครเตือนได้ด้วยแถม เอฟ ซี ก็อวยแบบหลับหูหลับตา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็คนมันต่ำนะครับ เอ ฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเห็นประวัติแล้วจะอึ้งงี้หรือนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก็สืบมาแล้วไงถึงกล้าพิมพ์ก่อนโควิดก่อนเกิดกลุ่มปิดก็พอมีบ้านหลังเล็กๆสีส้มมากับรถขนเครื่องดนตรีนิดหน่อยพอทำกลุ่มปิดโควิดรายได้เริ่มมี ถึงเกิดคาเฟ่บ้านพลังใหม่รถตู้มินิบัสรถนอนบิ๊กซื้อให้หลายคันและเงินสดทุกคันวงเล็บเลิกกันก็ไม่ทวงคืนด้วย พอเลิกกัน เธอก็เอาเงินไปซื้อบ้านหลายสิบล้านที่รังสิตพูลวิลล่าและรถใหม่ป้ายแดงอีก สองสาม คันคนเขารู้หมดแหละว่าเธอใช้เงินมือเติบหลังจากเลิกกับผัวเก่าทั้งนั้นนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประวัติด้านในฮ่าฮ่าฮ่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ต้องสืบประวัติหล่อนหรอกข่าวกากีมากออกข่าวทุกสำนักในประเทศไทยไหนจะคลิป นัวกับผู้ชายสมัยยังมีผัวอีกหลุดมาในจุดจุดจุดอึ้งจ้านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหนักกว่าเก่าอีกนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราว่าสีกาดีๆนี่เองนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอึ้งจริงเห็นคลิปนัวมาแล้วนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าประวัติแล้วก็เฮียวคีนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสืบแล้วเจอเรื่องนี้ก่อนใช่ไหมฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่นางก็พูดถูกของนางแหละนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนอื่นเขาพูดความจริงรับไม่ได้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีตังค่ะแต่ไม่ถึงกับรวยร้อยล้านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเขาบอกให้ไปสืบประวัติกูดีๆก่อนประวัติเสียไม่ต้องสืบจบนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าคงจะเจ็บใจคำว่าแก่สองคำก็แก่ นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอีกไม่นานก็กลับมาอยู่จุดเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องห่วงจุดที่บอกว่าพอมีพอกินแค่พอมีพอกินนะไม่ได้หรูหราเหมือนทุกวันนี้อ่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสืบก็บอรู้จักดอกมารู้จักตอนที่พยบไปเอานี่ละจนได้ว่าว่าอีอันนี้มันเป็นไผขนาดว่าฉันอยู่อำเภอเลิงนกทายโสฉันยังไม่รู้จักนางเลยนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารู้แต่ประวัติพุ่มไม้กับหมูกระทะนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของบรรดาชาวเน็ตนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน